เวทดูได้ยินตอนนี้
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้พี่ฟ้าจะมาแจ้งข่าวเรื่อง เครื่องสำอางของล็อต3นะคะ คือไม่มีเวลาตอบหน้า ไลน์หน้าเฟซ inbox อะไรไม่มีเวลาตอบเท่าไหร่เพราะว่า วันนี้พาลูกค้ามาถ่ายพรีแต่ว่าเมื่อเช้าของมาถึงแล้วนะคะมันกุ๊กไปเอาจากที่ไปรษณีย์แล้ว แต่ยังไม่ได้แกะกล่องแล้วก็ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะคือคืนนี้กลับมาจากถ่ายพรีก็จะรีบแพ็คแล้วก็ส่งให้น้องๆได้พรุ่งนี้นะคะ น่า จะส่งได้หลายคนแหละพรุ่งนี้ แป้งตลับอ่ะ เบอร์2อะค่ะมันมาไม่ครบหมายถึงว่าของเขาหมดเลยเพราะว่า พี่จ้าสั่งไปหลายชิ้นก็จะขาดแค่2ตลับเองแล้วก็พี่จ้าขอ แบบว่าส่งให้ตามคิวนะคะใครที่เป็นคิว2คิวสุดท้ายก็คือเดี๋ยวพี่จ้าจะพยายามหามาให้ถ้าภายในอาทิตย์ได้ก็จะส่งภายในอาทิตย์นี้แต่ถ้าไม่ทันก็ขอเป็นอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวจะแจ้งไปว่า2ท่านนั้นคือใครนะ ต้องไปดูคิวก่อนนี่สมุดคิวที่บ้านแล้วก็ส่วนลิปสติกของคนล็อตที่2ล็อตที่แล้วนะคะก็ อาทิตย์นี้ได้มาหน่อยนึงก็ เดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้แล้วก็ ถ้าคนที่ไม่ได้ส่งในพรุ่งนี้ ก็อาจจะเป็นภายในวันพุธหรือพฤหัสก็อาจจะได้ส่งอีกรอบนึง นะคะชาลอ๋อ ไม่สิ ลิป มันจะได้ครบอีกทีหนึ่งประมาณตอนวันที่25คือของหมดสต็อกจริงๆที่อเมริกาก็หายากนะคะเบอร์เนี้ยเบอร์เพราะมันขายดีมาก วันนี้รู้สึกว่าได้มา20แท่งนะคะเดี๋ยวพี่ซัดค่อยกลับไปตอบอีกทีนึงนะว่าใครได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พรุ่งนี้พอส่งของเสร็จก็จะเอา รายชื่อมาโพสต์หน้าเฟซอีกทีนะคะว่าใครได้ส่งไม่ได้ส่งอะไรเงี้ยจะพยายามทยอยส่งให้เร็วที่สุดนะคะก็คือว่าตอนเนี้ยคนที่ไม่ได้รับอ่ะคือรอลิฟต์อย่างเดียวเลยนะคะหรือว่าถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากที่จะให้ส่งให้ก่อนก็ inbox มาได้ว่าส่งของที่สั่งอย่างอื่นมาก่อนก็ได้แล้วรีบส่งตามหลังอะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบว่าส่งตามหลังในแบบธรรมดาซึ่งมันก็อาจจะ ช้าหน่อยแต่ถ้าใครที่อยากให้ส่งตามหลังลิฟต์แบบ EMS ก็โอน ค่าส่งใหม่ทีนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะถามกันมาเยอะมากพี่ต้าขอมาเพื่อที่ไม่ ได้ตอบ ทางไลน์ทาง inbox ทางเฟซทางอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆก็คือมีงานตลอดแล้วก็พอดี ญาติป่วยด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยก็วันนี้ก็คือ มีถ่ายพรีเวดดิ้งลูกค้าก่อนจะเสร็จก็ตอนเย็นนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะรีบกลับไปตอบคำถามนะคะแต่น้องๆไม่ต้องข้องใจนะเดี๋ยวพี่ซอจะรีบกลับไปตอบในตอนเย็นนะคะตอนนี้มันไม่ค่อยสะดวกจริงๆนะ วันนี้พาหลานมาด้วยนี่จิกกี้พาเสียวในหันมาหน่อยแล้วก็น้องยอสามชาบ๊ายบายหน่อยค่ะ แล้วก็พี่กุ๊กนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งความคืบหน้าใหม่นะ ใครมีอะไรก็ถามไว้ใน inbox นะคะ ไปก่อนละอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ